มาทุกคน มากินบะหมี่เกี๊ยวกัน ใส่หม้อร้อน กินแบบร้อนๆ น่ากินมาก นี่ ชิมน้ำ อร่อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วร้อนก่อน ใจเย็นๆ ปรับเบอร์ 2 นี่ค่ะ นี่ทุกคนดูสิ ปรุงรสละ ใส่พริกอย่างเดียว น้ำซุปมันหวานอยู่แล้ว เติมพริกอย่างเดียวก็แซ่บละ มาชิม กำลังร้อนเลย เลย กำลังเดือด ปิดก่อน ปิดไฟก่อน โอ้ย โคตรร้อน ร้อนมาก โห ลิ้นพองเลย ร้อนมากๆ นี่ เห็นไหม เห็นเกี๊ยวไหม บะหมี่เกี๊ยว มาชิมกันเลย กินไปละคำหนึ่ง มันร้อน ร้อนมาก คีบเกี๊ยวก่อน เกี๊ยวชิ้นใหญ่ๆ ร้อน อร่อย ขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย